ในช่วงเย็นๆช่วงบ่นไปเรื่อยก่อนสงน้ำมาอีกแล้วนะก่อนสงน้ำก็ต้องไปเอาน้ำก่อนน้ำพวกนี้แหละนะ น้ำถังน้ำอะไรพวกนี้นะ เนี่ยตัวนั้นน้ำใช้แล้ว อ่าก็จะมาบ่นไปเรื่อยหลวงตาสูตรหลวงตาสูตร <laughs> หลวงตาสูตรก็ น่ะ มีการโฟนอินเหรอมีการอะไรวิดีโอคอลคุยกับ พระอาจารย์วัฒนานะ <coughs> พระมหาวัฒนาเรียกพระอาจารย์วัฒนาก็ได้ท่าน ก็ ก็หลายพรรษาแล้วท่านไปเรียนเก้าด้วย อืมไปเรียนอะไรก็ไม่ไม่เกี่ยวอะอาตมาไม่ได้สนใจว่าจะยศ เอ้ยว่าจะเรียนจบแค่ไหนอะไรแค่ไหนอาตมาไม่สนใจ สนใจแค่เอาตาม เอาตามไอ้เนี่ย เอาตามพระธรรมวินัยเออ อืมผู้พรรษาน้อยย่อม กราบไหว้ผู้พรรษามาก ย่อมเคารพต่อผู้พรรษามากตามพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้อย่างนั้นก็ต้องทำอย่างนั้น แต่ไอ้ที่ว่า <laughs> ไปเรียน มึงจะไปเรียนร้อยก็ช่างมึงอะกูก็ไม่ได้ว่าจะไปศรัทธามึงใน แต่ไปนับถือมึงที่ไปเรียนเนนมันยังจบเลยไปเรียนเก้าอ่ะ <laughs> ถ้าบวชตั้งแต่เนนอ่ะเออตอนเนี้ย ไอ้เนนมันยังจบเลยไปไปเรียนเก้า <laughs> มันไม่ได้มีอะไรเลยนะ เพราะว่าไปเรียนอะไรเนี่ยแต่จะนับถือศรัทธากันที่พรรษาพระ นะอืมอันนี้ก็พูดมาบ่อยแล้ว หลวงตาสูตรก็โทรอันนี้ก็คงจะได้เห็นกัน ที่เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย ก็แกก็พูดดีนะ <laughs> ก็คุยกันก็ดีมีการนี่แหละพระก็จะคุยกันอย่างนี้ก็ดี อาตมาเข้าใจนะเข้าใจหลวงตาสูตรเข้าใจนั่นเข้าใจนี่ เออ เรื่องราวมันเป็นมาอย่างไง หลวงตาสูตรเนี่ยจะคล้ายๆอาตมา คือ จะคล้ายๆกันนะไม่ใช่นิสัยเหมือนกันนะคล้ายๆคือ ไอ้พวก รดน้ำหมากท่งพ่นน้ำมนต์พวกอะไรเนี่ยอาตมาไม่เอา พระพุทธเจ้าก็ตัดไว้อย่างนั้นอยู่แล้ว ว่ามันเป็นเดรัจฉานวิชาหลวงตาสูตรแกเคยมีคลิปออกมานะ ที่ชาวบ้านไม่ชอบก็เพราะว่าไม่ทำเหมือนพระในท้องถิ่นพระในท้องถิ่นที่มันทำผิดพระธรรมวินัยนะ นะ เออ รดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเจิมบ้านเจิมรถเจิมนั่นเจิมนี่ซึ่งเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าห้ามทำทั้งหมด หลวงตาสูตรท่านก็ไม่ทำชาวบ้านก็เลยไม่ชอบด้วยไม่ชอบไปสวดเนี่ยเออไม่ไปสวดมงสวดมนต์อะไรไร้สาระอะไรเงี้ยนะมันเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ให้ทำท่านก็หลวงตาสูตรก็ไม่ได้ทำชาวบ้านก็เลยไม่ชอบนี่เป็นส่วนหนึ่งนะส่วนอีกเรื่อง อะไรก็ไม่รู้แต่แต่แต่ส่วนนี้ถือว่าตาสูตรทำถูก เออ <coughs> ส่วนเรื่องไอ้คลิปต่างๆเนี่ยเราต้องพิจารณาดีๆนะบางทีคลิปมันตัดต่อเอาแต่เอาแต่คำที่พูดคำสั้นๆไปพูดแล้วมันมันฟังไม่ได้สับจับมากระเดียดอ่ะ คำสั้นๆ เออ เวลาพูดไปมันก็ ฟังแล้วมันก็ นี่ทางเข้ากุฏิ ไอ้นี่เหมือนทางไปนานะไม่ใช่ทางไปนานะอยู่ในอยู่ในพื้นที่เขาบนเขาพื้นที่วัดนี่แหละอันนั้นห้องน้ำเก่าห้องน้ำร้าง ข้างล่างก็จะเป็นตัววัด อืม ที่อาตมากำลังเดินลงไปดู เออพิจารณาดูดีๆนะ ก็คุยกันหลวงตาสูตรหลวงตาอะไรเนี่ยชอบแต่ไอ้ที่แกมาพูดคำว่าไอ้เนี่ย อ่า <coughs> ไอ้รถอะไร พูดคำว่าเออ นะเขมรมันจะไปมันจะสู้ไทยได้ยังไงมันคนละระดับกันใช่ไหม มันคนละระดับกัน อ่า อ่าอะไรนะทำตรีมันจะไปสู้ปรริญญาเก้าได้ยังไงเออนี่แกก็พูดแบบตลกตลกดีเออ รถอะไรไม่รู้ นะ รถใครอะไรมา อืม ไม่รู้รถอะไรก็ไม่รู้ เออ นั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณของตัววัด อืม รถเขามารับอะไรไม่รู้ เป็นพระ อืมรถอะไรก็ช่างมัน เออเออนั่นแหละนู่นน่ะไอ้น้ำที่อาตมาจะเอา อ่า <coughs> อ่ะแค่นี้แหละนะ วันเราก็ไม่มีอะไรหรอกวันนี้ อ๋อครูบาอาจารย์ อืม อืม